สิบข้อควรรู้ควรระวังเมื่อไปเที่ยวประเทศเกาหลี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยววันนี้เจอกันรอบที่สองนะคะ เจอกันรอบที่สองฝากกดไลค์กดแชร์ข้อจอข้อใจให้แม่อังหน่อยค่ะอ่าเวลาเราไปเที่ยวประเทศอะไรก็ตามเนาะวันนี้แม่อังขออนุญาตเน้นที่ประเทศเกาหลีนะคะ กับสิบข้อควรระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้ามแอบถ่ายรูปในที่สาธารณะ เขาสำคัญมากๆนะเขาให้ความสำคัญมากๆนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นส่วนตัวเนาะนะห้ามแอบถ่ายรูปในที่สาธารณะนะ ไม่ได้นะเกาหลีนี่ไม่ได้เลยนะ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ ห้ามแอบถ่ายรูปในที่สาธารณะ ในส่วนข้อที่สองค่ะ เวลาเดินขึ้นหรือลงบันไดเราจะต้องชิดขวา จะต้องชิดขวานะ เวลาเดินขึ้นหรือลงบันไดก็ตามต้องชิดขวานะคะ ต้องชิดขวาตลอดนะคะ ต้องชิดขวา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกๆ user ค่ะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวเย็นกันหรือยัง วันนี้แม่อังนะคะ มีข้อควรระวังเวลาเราไปเที่ยวเกาหลี สิบ ข้อ สิบ ข้อควรระวังนะ รู้ไว้ใช่ว่าเนาะ รู้ไว้ดีกว่าใช่ไหมคะ เวลาท่านใดที่มี plan จะไปเที่ยวเกาหลีมีไหม ใครบ้างมี plan จะไปเที่ยวเกาหลีกดเลขห้าแม่อังนิดนึง กดเลขห้าแม่อังนิดนึงได้ไหมคะ เนี่ย plan จะไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยต้องเตรียมตัวเดินทางไปเที่ยว